สวัสดีครับ ผมเอ็มรถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้ครับเรากลับกันมาอีกแล้วครับที่ Shock Point นะครับต้องบอกเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาสอบถามกันเยอะมากนะครับจากที่ผมโพสต์จานขยายของพี่เบนซ์ Shock Point นะครับว่าจานขยายเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีกี่ step นะครับวันนี้นะครับเราก็เลยกลับมาหาพี่เบนซ์ครับเพื่อให้พี่เบนซ์เนี่ยมาชี้แจงในเรื่องของราคาสำหรับคลิปนี้ครับเป็นคลิปที่จะพูดถึงเรื่องของราคาจานเบรกนะครับคู่กับผ้าเบรกแต่ละแบบที่จะใส่กับรถกระบะแต่ละรุ่นเนี่ยราคาเท่าไหร่บ้างนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ครับไปคุยกับพี่เบนซ์กันครับไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอ็มสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับโหเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่ครับ เตรียมมาแล้ววันนี้ถามกันเข้ามาเยอะเรื่องราคา
เยอะมากเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็เคยไปถ่ายชุดที่เป็นแบบชุดจานขยายมาแล้ว
ใช่ครับผม
นะครับชุดที่เป็นจานเดิมเราก็เคยไปถ่ายมาแล้วแถมเรายังโพสต์เป็นรูปภาพนิ่งอีกต่างหาก
ใช่
โหต้องบอกเลยว่ากระแสตอบรับของตัวจานตอนนี้ดีมาก
ผมว่ามันเบรกดีขึ้นในราคาที่ไม่ได้แพงอะ
ใช่ใช่
ราคาจับต้องได้อะครับ
นะครับแล้วก็อย่างชุดจานขยายเนี่ยผมชอบตรงที่ว่าไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับระบบเดิมเขาเลย
ใช่ครับ
นะครับมันสามารถที่จะใส่กับชุดเดิมได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องดัดแปลง
ใช่ ถอดจานเดิมแล้วชุดนี้ใส่ได้เลย
ใช่มันทำให้มั่นใจก็รู้สึกว่าแบบมันปลอดภัย
มันเป็นชุดคิดใช่
ใช่นะครับทีนี้มันมีตั้งแต่ชุดไหนบ้างราคาเท่าไหร่บ้างอะไรอย่างนี้พี่เบนซ์
วันนี้เราจะมารีวิวตั้งแต่ step เริ่มต้นเลยนะพี่เอ็ม
เริ่มต้นเลย
สมมุติว่าพี่เอ็มเอารถกระบะเข้ามาหนึ่งคัน จานยังดีอยู่ ผมแนะนำเปลี่ยนแค่ผ้าเบรกก่อนก็ได้ครับ
ครับ
ผ้า nexzter Pro Spec
nexzter Pro Spec
ใช่ครับ
นะครับ
ซึ่งผ้า nexzter Pro Spec อะครับ friction มันจะมากกว่าผ้าเบรกเดิมประมาณ 30% แรงจับมันทนอุณหภูมิได้ประมาณ
friction คือ
600ผ้าเบรกเดิมอยู่ประมาณ 400 ตัวนี้ได้ 600 มันก็เลยทำให้แค่เปลี่ยนผ้าไปก็รู้สึกว่าต่างอ่ะ
อ๋อเพราะว่าปกติแล้วอะถ้าเกิดใครขับวีโก้หรือว่าขับรถรุ่นที่แบบเก่าๆหน่อย
ใช่
แล้วขับเร็วๆหน่อยเราจะแบบผ้าเบรกไหม้
มันจะ ใช่ครับ
จานไหม้อะไรอย่างนี้อันนี้ก็จะลดเรื่องพวกนั้นลงไปด้วย
ใช่ก็คือเห็นผลเลยเปลี่ยนผ้าเบรกราคาพร้อมติดตั้งอยู่
ครับ
3,300 บาท
เอาง่ายๆถ้าเกิดว่าใครใช้รถไปนานแล้วถึงระยะที่จะต้องเปลี่ยนแล้วก็เอาชุดนี้ไปเปลี่ยนได้
ได้ครับ เอาเฉพาะผ้าก็ได้ครับอยู่
ครับ
3,300 บาทพร้อมเปลี่ยน
พร้อมติดตั้งเลย
ใช่แต่ผ้ามีราคาส่งนะครับ
นะครับ
โทรมาถามกันได้
ถ้าเกิดใครแบบว่าอยากที่จะได้ราคาส่งแบบว่าเอาไปติดตั้งเองหรือว่าแบบอยู่ไกลๆแล้วอยากที่จะส่งไปแล้วก็ไปหาร้านติดตั้งอะไรเงี้ยก็คือทักมาหาพี่เบนซ์ได้
ได้ครับ
ติดต่อพี่เบนซ์ได้ที่ช่องทางไหนบ้าง
เบอร์โทร 0641542956 หรือ Line @shockpoint เลยครับ
ครับผมนะก็ทัก add มาก็ได้
ทัก at ดีกว่าครับ
นะครับ
@shockpoint ตรงตัวเลยครับ
หรือจะโทรมาก็ได้แต่พี่เบนซ์เนี่ยด้านหลังเนี่ยรถจะเยอะๆหน่อย
โอ้ใช่ครับ
นะครับโอเคอันนี้คือ step เริ่มต้นเปลี่ยนผ้าเบรก
step เริ่มต้นเปลี่ยนผ้าอย่างเดียว
นะครับ step ที่2
step ที่ 2 ก็คือนี่ครับ ฝากพี่เอ็มถือชุดนี้นั่น
ครับผม
ก็จะเป็นจานขนาดเดิม กับผ้า Pro Spec ก็มีจาน 2 แบรนด์ให้เลือก ซึ่งเป็นจาน high carbon ทั้งคู่
ครับ
ก็เอาแล้วแต่ความชอบเลย
อันนี้ TRW
อันนี้ TRW อันนี้ Runstop ครับของ
ครับ
Runstop จานพร้อมผ้าเบรก nexzter Pro Spec อยู่ 6,500 พร้อมติดตั้ง
6,500 พร้อมผ้าเบรก ครับ
6,000 พร้อมส่ง
ไปให้ติดตั้งเองเนี่ย 6,000 บาท
ก็ ใช่ครับ เซตนี้เลยได้ชุดนี้เลย
รวมค่าส่งยัง
รวมค่าส่งส่งเคอรี่ด้วย
ส่งเคอรี่ด้วยอันนี้คือ 6,000 บาทถ้าเกิดใครอยู่ไกลแล้วอยากที่จะให้ส่งไปให้ก็คือ
ใช่
6,000 บาท
ใช่ครับ ส่วนเซตนี้อยู่ 7,900 บาทพร้อมติดตั้ง
ครับ
7,400 พร้อมส่ง
ทั้งสองชุดนี้เนี่ยใส่กับรถอะไรได้บ้าง
กระบะพื้นฐานบ้านเราเลย Vigo Revo Dmax Triton Ford Ranger มีหมดนะครับ
ครับราคาเท่ากันหมดเลย
ใช่แต่ชุดเนี้ยผมกล้าพูดว่าทั้งสองรูปแบบเลยก็คือจะเห็นว่าเบรกต่างจากเดิมดีขึ้นต้องมี
ครับ
40% เห็นพูดง่ายอย่าดราม่ากันนะชุดที่ผม
ครับ
test KN ลงภูทับเบิกอะ
อ๋อ
นั่นแหละ
ตอนนี้คือห้ามแล้วนะคือแบบว่ามันอันตรายจริงๆคืออย่างพี่เบนซ์เนี่ยเขาเป็นนักแข่งด้วย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแต่ตอนนี้พี่เบนซ์ก็จะไม่ทำแล้วเหมือนกันไม่ทำแล้ว
ไม่ทำแล้วขอโทษด้วย <laughs> ขอโทษด้วยครับ
นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอแบบคนอื่นอาจจะไปเลียนแบบหรืออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มันอันตราย
ไม่ควรเลยอันตรายมากๆนะครับนี่เลย
ใช่ใช่ครับผม
อันนี้ 6,500 พร้อมติดตั้ง
6,000 พร้อมส่ง
6,000 พร้อมส่งอนุช
7,900 พร้อมติดตั้ง 7,400 พร้อมส่งครับ
ครับ คือสำหรับรถกระบะทุกรุ่นทุกยี่ห้อราคาเท่ากันหมด
ใช่ครับผมอาจจะมีบางรุ่นที่ถูกกว่านี้ครับ
ครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนหน้าตาสำหรับตัว Runstop ก็จะเป็นแบบ เซาะร่อง
เจาะรู
เจาะรูนะครับนี่
นี่รอๆเลย
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือไซส์เดิมเลย
ใช่ครับผม
นะครับนี่ส่วน TRW ก็จะเป็นเซาะร่องนะครับ
ก็จะเป็นแบบ ใช่ก็เป็นจาน hi carbon ทั้งคู่
ใช่อันนี้แล้วแต่ชอบเลย
แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะใครซื้อของกับทางเราอะ
ครับ
ต่อให้ส่งต่างจังหวัดเราก็มีรับประกันถ้าเกิดเจอปัญหาจานคดผ้าเบรกมีปัญหาอะไรเงี้ยเราส่งชุดใหม่ให้เลย
อ๋อ
คือไม่ต้องกลัว
วันๆต้องบอกเลยพี่เบนเขาส่งเยอะมาก
ใช่ครับผมช่วงนี้ส่งต่างจังหวัดเยอะมากครับ
<laughs> นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวมาดูชุดไฮไลท์ดีกว่า
นี่ชุดนี้
นะครับอันนี้เป็นจานขยายนะครับ
ชุดไฮไลท์ครับ
ชุดไฮไลท์ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้รถผมก็ใส่ชุดนี้อยู่เหมือนกัน
นี่ครับสเต็ปนี้เลย
นะครับ นี่อันนี้เป็นจานขยายที่ใส่ได้กับรถกระบะทุกรุ่นเหมือนกัน
ใช่ก็มีแทบครบทุกรุ่นแล้วครับ
ครับผมคือสวยมากเลยนะจริงๆก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นจานชิ้นเดียวแต่หน้าตาเหมือน2ชิ้น
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Fortuner เป็น Ford จะเป็น2ชิ้นเลย
สองชิ้นแท้ราคาจะแพงขึ้นอีกแต่
นะครับ
Isuzu V-Cross ตัวสูง Vigo ตัวสูง Revo ตัวสูงก็จะอยู่ชุด 16,000 บาทจานพร้อมผ้าพร้อมติดตั้ง
16,000 บาทพร้อมผ้าเบรกด้วย
พร้อมผ้าเบรก nexzter Pro
พร้อมติดตั้งด้วย
แต่ถ้าอยู่ไกล
ครับ
ต่างจังหวัดเราลดให้อีกครับเหลือ 15,000 บาท
15,000 บาท
รวมส่งครับก็คือจะได้จานได้ผ้าและได้ขาอยู่นี่เพียง
อ๋อมันจะมีชุดขาด้วยใช่ไหม
ใช่ ขาหน้าอยู่ข้างใต้ครับ
อ๋อ
เนี่ยครับเราก็จะมีขาจับคาลิปเปอร์ใหม่ไปให้ด้วยครับ
คืออันเนี้ยสามารถที่จะติดตั้งเองได้ด้วย
ใช่ติดตั้งเองได้ด้วย
แล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบมาติดตั้งที่ร้านเนี่ยก็คือเป็นราคาที่พี่เบนซ์บอกตะกี้
ใช่ครับก็คือจะมีค่าติดตั้งเพิ่มมาอีก 1,000 บาท
อันนี้คือไม่ต้องแปลงนะคือเอาสามารถเอาขาที่เขามีมาให้เนี่ยใส่ไปได้เลย
ใช่ไปจับกับคาลิปเปอร์เดิมแล้วก็มันจะมีที่การติดตั้งอยู่นิดหน่อยแต่เวลาใครซื้อไปเราก็จะมีรูปภาพมีอะไรส่งให้ตามหลังไปอะครับ
โอเคเดี๋ยวพี่เบนซ์อธิบายอีกทีหนึ่ง
ใช่ไม่ต้องกลัวครับแต่รุ่นมันจะมี trick ที่ไม่เหมือนกันแต่มันติดตั้งไม่ยากก็คือใครที่เคยเปลี่ยนจานเบรกผ้าเบรกทั่วไปช่างทั่วไปเปลี่ยนได้
ใช่ ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะผมเองก็เคยเปลี่ยนเองด้วย
ใช่เวียมก็เคยเปลี่ยนเองเปลี่ยนไม่ยากครับ
จริงๆเปลี่ยนไม่ยากครับแล้วก็อย่างที่ว่าเวลาเปลี่ยนเนี่ยก็คือทุกอย่างยังใช้ของเดิมได้หมดเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
นะครับอันนี้ผม test แล้วคือโอเค มากๆถ้าเกิดว่าใครมีงบประมาณจริงๆแนะนำให้ไปแบบนี้เหมือนกัน
ก็คือพูดง่ายได้หล่อด้วยเบรกดีด้วย
ใช่ใช่อันนี้สำหรับ 16,000 เนี่ยใส่ได้กับรถอะไรบ้าง
รถตัวสูงอย่างวีโก้ตัวสูง Revo ตัวสูง
ครับ
Dmax ตัวสูงแต่ถ้าเป็นตัวเตี้ยก็จะถูกมาอีกตัวเตี้ยจะอยู่ประมาณ 13,000 พร้อมติดตั้ง 12,000 พร้อมส่ง
อันนี้คือหน้าตาแบบนี้เลยหน้าตาจานเหมือนกัน
ใช่นะแต่ไซส์จานตัวเตี้ยมันจะเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งครับลายเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันครับ
ครับ แล้วเห็นบอกว่าตัว Fortuner ตัว Ford ราคาเพิ่มไปอีก
อ๋อใช่แต่ถ้าเป็นพวก Fortuner Ford Ranger แล้วก็
ครับ
Pajero Fortuner คือ New Fortuner นะครับราคาจะอยู่ประมาณ
ครับ
21,000 บาท
21,000 บาท
เพราะว่ามันเป็นจาน2ชิ้นแล้วจานมันใหญ่
อ๋ออันนั้นคือ2ชิ้นแท้ๆเลย
ใช่แต่รถรุ่นตลาดพื้นฐานก็อยู่ประมาณ 16,000 ครับ
ครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็น Fortuner ตัวเก่าก็ 16,000
16,000 Fortuner ตัวเก่าอยู่
ครับ
16,000 ครับ
คือใช้แบบเดียวกันกับของ Vigo นี่แหละ
ใช่ครับผม
นะครับครบทุก step ยัง
ครบแล้ว
ครบแล้ว
จะบอกว่าทุกชุดมีราคาส่งหมดครับไม่ว่าจะเป็นผ้าอย่างเดียวจานอย่างเดียวจานกับผ้าใครจะรู้ราคาหรือใครที่จะซื้อก็พิมพ์ไลน์แอดว่า @ShockPoint ได้เลยครับ
นะครับก็อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วสำหรับ Shock Point เนี่ยไม่ได้ทำแค่โช้คแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ
คือจานตอนนี้เขาก็มาหนักมาก
มันตอบโจทย์ดีอะไม่คิดว่ามันจะขายดีขนาดนี้ด้วยพีเอ็มใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าอย่างตัวจานตัวนี้ยิ่งเป็นจานขยาย
มันเห็นผล
มันเห็นผลชัดเจนมากสำหรับใครที่ขับรถเร็วสำหรับใครที่แบบว่าขับรถแล้วแบบว่าเหมือนมีการสังเกตรถดีๆเนี่ยคือพอเปลี่ยนจานขยายเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าปกติเคยเบรกหัวทิ่มอันนี้จะไม่หัวทิ่มแล้วระยะเบรกก็สั้นลงเยอะมาก
ใช่ คือต่างจริงนะตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะต่างแต่ขายมาพักใหญ่แล้วก็แบบผลตอบรับดีมาก
ใช่ ครับแล้วก็สวยด้วยที่สำคัญคือถ้าเป็นจานลายเนี้ยเป็นจานขยายแบบเนี้ย
ใช่ ร
สวยด้วยหล่อด้วยโอ้โหเปลี่ยนแล้วแบบสุดยอดมากอ่ะ
อ ใช่ครับก็คือใส่อยู่ในแม็กว้าวแน่นอน
นะครับ แล้วทีนี้เห็นเพื่อนๆหลายๆคนเขาบอกว่าโทรหาพี่เบนซ์ไม่ค่อยติดเลยมีช่องทางอื่นอีกไหมที่จะติดตามพี่เบนซ์หรือว่าจะสอบถามแบบเร็วๆอะไรอย่างงี้
ก็ พิมพ์ไลน์แอดไว้ @ShockPoint อันนั้นนะช่องทางนั้นมันจะมี
เร็วที่สุดแล้ว
นั่นนะครับ
นะครับโอเคก็สามารถติดต่อพี่เบนซ์ได้เลยนะครับถ้าสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของจานขยายนะครับส่วนในเรื่องของตัวโช้คถ้าใครสนใจก็ติดตามได้ที่เพจ Shock Point
อัน เพจ Shock Point เหมือนเดิมครับผม
นะครับตอนนี้ต้องบอกเลยนะเขาแยกโซนกันถ้าใครจะสนใจเรื่องของจานเนี่ยอยากให้ติดต่อมาที่ตัว
ใช่
LINE แอด
ใช่ไลน์แอดครับ
นะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ตลอดเลยนะครับก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของระบบเบรกนะครับคลิปนี้เรามาตอบโจทย์ในเรื่องของราคากัน
ราคามีอะไรบ้าง
แต่ละชุดแต่ละชุดนะผมต้องบอกเลยว่าแค่เปลี่ยนนะก็เห็นผลแล้วตั้งแต่ตัวผ้าเบรกนี่แหละนะครับเพราะว่าผ้าเบรกเนี่ยเป็นชุดเดียวกันหมดโอเคก็สำหรับคลิปนี้ครับต้องขอบคุณพี่เบนซ์มาก
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับดีไม่ดีเดี๋ยวไหนๆมาแล้วคลิปต่อไปเราอาจจะมีการแบบให้พี่เบนซ์อธิบายเรื่องของโช้คบ้างดีกว่า
เดี๋ยวเย็นนี้มืดๆเรามาลื้อโช้คกันดีกว่า
ไหนๆมานี่แล้ว โอเค
ได้เดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อไปหน่อยนะครับ
นะครับ โอเคครับผมถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับเราสองคนลากันไปก่อนครับสำหรับคลิปต่อไปอาจจะลื้อโช้คกันโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ